สบາຍດີຕອນເຊົ້າເນາະ. ໃນຂະນະນີ້ແມ່ນເວລາ 9 ໂມງ 9 ນາທີ. ທີມກູ້ໄພຈາກສະຫວ່າງມົງຄຸນ ກູ້ຊີບກາແດງລາວເຮົາ ແລ້ວກະກູ້ໄພຮ່ວມກະຕັນຍູຈຸດຫຼົ່ມສັກເນາະ. ເຮົາກຳລັງຊິເດີນທາງເຂົ້າສູ່ຈຸດໝາຍ ຄືບ້ານສົ້ມປ່ອຍ ເປັນບ້ານທີ່ວ່າທຸລະກັນດານ ເສັ້ນທາງຍັງ ທີມກູ້ໄພຍັງເຂົ້າບໍ່ເຖິງເນາະ. ເມື່ອວານນີ້ແມ່ນທີມເຈັດສະກີເພິ່ນເຂົ້າໄປ. ໄລຍະເດີນທາງແມ່ນປະມານ 70
พร้อมด้วยทีมเจ็ตสกีอะไรฮะ
ພ້ອມດ້ວຍເຈັດສະກີຂອງຈຳປາສັກ ເພິ່ນກຳລັງເຂົ້າໄປ.
ซึ่งเมื่อวานไปแล้ว
ຄັບ ເມື່ອວານນີ້ໄປແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າເສັ້ນທາງມັນໄກ ນ້ຳມັນເຮົາບໍ່ພຽງພໍໃນການເດີນທາງແດ່ ແລ້ວກໍເລີຍມື້ນີ້ມາປັບແຜນໃໝ່ ເອົານ້ຳມັນໃຫ້ມັນເຖິງ ເພາະວ່າປະຊາຊົນຢູ່ທາງນັ້ນຍັງຂາດແຄນ ແລ້ວກະນ້ຳຍັງຖ້ວມລິບຫຼັງຄາເຮືອນຢູ່ຄືເກົ່າເນາະ. ກຳລັງທະຍອຍເອົາຄົນອອກມາເທື່ອລະໜ້ອຍ ເພາະວ່າຈຸດນັ້ນເປັນຈຸດໂຄ້ງນ້ຳ ແລະເປັນຈຸດທີ່ວ່າມັນຈະມີຊາກປະຫຼັກຫັກພັງຢູ່ໃນນັ້ນ ແລ້ວກໍມີຊາກສັດ ຫຼືວ່າຊາກອັນເນົ່າເປື່ອຍຫຍັງຢູ່ໃນຫັ້ນເນາະ. ເຮົາກຳລັງອັນຄົ້ນຫາເບິ່ງວ່າຈະມີຜູ້ປະສົບໄພທີ່ວ່າຍັງເຫຼືອຢູ່ໃນຫັ້ນຕື່ມບໍ່ເນາະ. ຂໍ້ມູນເບື້ອງຕົ້ນດຽວເຮົາຈະແຈ້ງເປັນໄລຍະທາງ. ໃຈ
ที่เราจะเข้าไป ถือว่ามันมีความยากครับ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปง่ายๆ นะครับ ก็ดูครับ นะครับ ยากมากครับในการเดินทางนะครับ ก็ดูพี่เขาขี่ไปนู่นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนที่นี่นะครับ แล้วก็นี่ครับด้านหลังครับ ด้านหลัง ฝนตกอีกแล้วครับ ฝนตกตลอดนะครับ นี้นะครับ ทางเจ้าที่ทหารจะมีเจอคนอยู่ตรงนู้นนะครับ นู่น ตรงนู้นนะครับ นี่สภาพความเสียหายโดยรอบนะครับ โดยรอบทั้งหมดนะครับ เป็นยังไงครับผม ตอนนั้นน้ำมาตอนกี่โมงครับ
8 โมง 8 โมงหา 11 โมงน้ำมา
ประมาณ 11 โมงนี่ก็ประมาณตี 1 ก่อนเช้า
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืน
กลางคืน กลางคืน ตอนประมาณ 1 โมงแม่นน้ำขึ้นนั่น แต่ว่าเต็มที่มันแหละ น้ำขึ้นนะ
ตอนจักโมงครับ
1 โมง
1 โมงนี่คือน้ำสุดละ
สุดแล้ว ประมาณมอไปหาแจ้งแล้วน้ำจาก
1 โมงคือตี 1
1 โมงคือตี
ตี 1 นั่นเนาะ ตี 1
ตี 1
คนหันเอาเครื่องขึ้นก็บ่ทันนะ มันมาไวเกิน
คนหลับหมดแล้ว
นั่นแหละ มันมาสามจังหวะเลย แต่จังหวะที่หนึ่งมันมาระวังนะ จังหวะเพียงนี้ บัดที่สองมาขึ้นเพียงนี้ ที่สามมาลูกหัวเลย มันถัง
อื
ดังเสียเงินหักโบ๊ะไปโลด ไปกับบ่ทัน มีแต่ขึ้นราคาขึ้นนี่ไป
แล้วที่นี่ไอ้อยู่ตรงไหน ตอกของเหตุการณ์วันนั้นนะ ตอนคืนนั้น
เฮือนหลัง ช่วยคน ช่วยคนออก
ช่วยคนออกข้างบน
แม่นแหละ เอาคนขึ้นราคาแล้วก็เอาเฮือมาย้ายลงไป ย้ายลงไปลุ่ม
แล้วเสร็จแล้วพี่เห็นคนหายไปกับหน้ากับตานี่กี่แบบไหน
ตอนนั้นมีแต่ฮู้จักแต่บ่อน เพราะว่ามันเป็นตอนคืนเด้ เฮาบ่ฮู้ เพราะว่ามันมืด มาจากทางมีแต่เสียงคนฮ้องทั่วทีปหมดแท้นี่
อืม
ฮู้จักอยู่บ่อนคนเขา บ่เทื่อเขาหลงยัง จักหน่อยสิไปบอกบ่อน ว่าแล้วน้ำไปใจจะได้
ไป เดี๋ยวพาแก ให้แกพาไปดูหน่อย
โอเค
บอกบ่อนที่ไหน
นะครับ พี่ผู้ชายนะครับ จะพาไปจุดที่พี่เขาเห็นเรือคว่ำนะครับ บนเรือมีคนจักคนนะครับ
ห้าคน
ห้าคน แล้วเจ้าเอาได้คนหนึ่งติ
ตอนก็ชุดนั้นเอาได้ไหม
เออ
เอาบ่ได้
เอาได้จักคนนะ
เอาได้สี่
สี่คน
เออ
แล้วก็คว่ำหายไปเลยติ
โดย
โอ้ นะครับ ตอนนี้ในนามนะครับ หน่วยกู้ภัยสว่างมงคลนะครับ พื้นที่ที่เป็นทางเท้านะครับ วันนี้พื้นที่ราบนะครับ เพิ่งเข้ามาได้วันแรกนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าที่นะครับ พี่เขาจะพาหน่วยกู้ภัยเรานะครับ ไปที่จุดเรือหายนะครับ เพื่อเข้า แล้วก็ยังไม่เจอทุกวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหานะครับ
ตรงป่านั่นแหละ
ครับ ตอนนี้อย่างที่เห็นนะครับ เราเดินมาสุดทางในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนก็อยู่ระหว่างหาผู้รอดชีวิตนะครับ ซึ่งเหลือนะครับ เหลือนะครับ ในหมู่บ้านนี้นะครับ เพิ่งเรานะครับ พร้อมสว่างมงคลนะครับ ทหารนะครับ ส่งออกไปเก้าคนนะครับ เก้าคนพร้อมเด็กสตรี แล้วก็ผู้ใหญ่นะครับ ก็อย่างที่เห็นสภาพนะครับ ตอนนี้เรายังเสิร์ชต่อนะครับ ส่งให้ทหารนะครับ ออกไปแล้วนะครับ ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นสภาพนะครับที่ เราอยู่จุดที่เสียหายที่น่าจะหลายจุด จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เสียหายมากนะครับ และเป็นจุดเดียวที่เราเห็นในคลิปนะครับ ด้านนี้ที่เห็นหลังองค์พระนะครับ ก็คือบ้านหลังนี้เองนะครับ น่าจะเป็นกุฏิพระนะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าทำความเสียหายให้กับวัดหลังนี้ค่อนข้างสาหัสสากรรจ์นะครับ ถึงการเปิดนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำมา แล้วก็ปีนกันขึ้นมา แล้วก็เปิดหลังคานะครับ ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ จากวันนั้นที่เราเห็นคลิปมีพระมีอะไรนะครับ คือหลังนี้นี่เองนะครับ แล้วก็วัดแห่งนี้นี่เองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้อพยพกันออกไปแล้ว เมื่อสักครู่ได้เก้าคนนะครับ จากหมู่บ้านนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อทำการนะครับกู้ภัยอีกทีครับ คือแม่น้ำนะครับที่น้ำนะครับได้มากับแม่น้ำสายนี้นะครับ แล้วดูนะครับว่านี่คือโค้งน้ำนะครับ ที่น้ำเนี่ยวิ่งเข้ามา แล้วก็ถาโถมนะครับ เข้ามาอย่างที่เห็นนะครับ ถาโถมเข้ามาอย่างที่เห็นนะครับ น้ำก็จะซัดทุกอย่างพังทลายลงมาหมดนะครับ ตอนนี้อย่างที่เห็นเลยครับ นะครับ ก็ โอ้โห ผมเข้าใจเลยนะครับ ผมมายืนอยู่จุดนี้นะครับ ว่าตอนนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนลาวที่อยู่ที่นี่จะเป็นอย่างไรในวันนั้นนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายภาคส่วนนะครับ ตอนนี้รถทหารเข้ามาได้แล้วนะครับ เข้ามาจากทางนู้นนะครับ ทางพี่ทำมาว่ายากมากนะครับ แล้วก็ใช้วินเข้ามาเรื่อยๆนะ เห็นนะครับว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปเซิร์ชนะครับ ก็จะยากมากเห็นไหมครับ คือมันดูดนะครับ ดินมันจะดูดหน่อยนะครับ ความยากก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปในพื้นที่ความเสียหายด้านนี้นะครับ ก็ช่วงนี้เราก็จะตีเป็นตารางนะครับ ค่อยๆหาไปนะครับ เผื่อผู้พบผู้รอดชีวิตหรือนะครับ ผู้เสียชีวิตนะครับ ที่หายไปแล้วยังไม่เจอในหมู่บ้านนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านใหม่นะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับ ดูนะครับ คือมันยากนะครับ มันยากมากในการที่เราจะเดินไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายต้นๆที่นี่นะครับ ต้นๆที่นี่ ซึ่งภารกิจวันนี้นะครับ เราเข้ามาที่นี่เลยนะครับ ก็ตอนนี้ ช่วยกันนะครับ ดู ช่วยกันนะครับ ช่วยกันส่งเสียงด้วยนะครับ สภาพความเสียหาย ณ ตอนนี้นะครับ
สบายดี มีคนอยู่บ่ สบายดี มีคนมาซอยแล้ว มีคนอยู่บ่ มีคนอยู่บ่ ประชาชน พี่น้องเอ้ย มีคนมาซอยแล้ว
ตอนนี้สูญหายเยอะ หมู่บ้านนี้ตอนมีประชากรเยอะไหมฮะ
หลาย
ประมาณจักร้อย จักร้อย จักพัน
200-300
200-300 มีคนหายนำ มีคนหายนำ ก็หายเยอะบ่ที่บ่เจอกันเนี่ย
ประมาณ
บ่ฮู้คือกันบ่ ได้ครับ ได้นะครับ ก็ถึงเป็นบ้านใหม่นะครับ บ้านใหม่ที่นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาถึงที่นี่นะครับ บ้านใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็อย่างที่สภาพเห็นนะครับ หมดเลยจริงๆ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ
ปล่อยเลย ปล่อยเลย อ๋อ ไม่ต้องเอามันมา ไม่ต้องเอามันมา สงสารมัน ปล่อยมันเลย เดี๋ยวให้มันหากินเองมัน เอาเชือกออกจากคอ เพราะเจ้าของมันไม่อยู่ เราสงสารมัน มันไปกินอะไรไม่ได้นะ
我这个没有，在他这个上面。你把刀儿，刀儿，
ปล่อยให้มันเป็นอิสระ เดี๋ยวน้ำมาอีก เจ้าของมันไม่อยู่อะ
你把水倒加加。来来来，水倒。
ครับ นะครับ ตอนนี้กับทีม
你过来，你过来，水倒。
AQ 中国 ว้าว
China.
ไชน่านะครับ ไชน่า ตอนนี้ประเทศจีนนะครับ มาร่วมกับภารกิจกับเรา วันนี้น่าจะเป็นทีมแรกที่มาถึงที่นี่นะครับ เต้า เต้า
倒倒水倒水倒，来来来。
นี่ไงหมู่บ้านนะ ไอ้เนี่ย หมู่บ้านอะไรนะ อ่านหน่อย
บ่มี บ่มี บ่มี
เนี่ย ป้ายหมู่บ้านนะ ป้ายหมู่บ้านนะ
ป้ายหมู่บ้านบ่เห็น
ปาดแล้วหรือ ตรงคอมันนะ ตัดตรงคอนะ ออกเลย เดี๋ยวมันไปเกาะไม้
เอ็งยืนแล้วดอลลี่ ยืนแล้วดอลลี่เลย นี่
เดี๋ยวผมไปคุย
ครับผม ตอนนี้นะครับ เป็นทีมแรกจริงๆ นะครับ ที่เรามาถึงในสภาพวันที่หลายวันที่เกิดเหตุนะครับ เราจะเห็นสภาพนะครับว่าวันนี้เป็นทีมแรกที่เข้ามาในพื้นที่นี้จริงๆ นะครับ ตอนนี้เราเริ่มต้นนะครับทำภารกิจเรสคิวก่อนนะครับ
ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์พระสงฆ์นิกรชาวอำเภอบึงสามพันร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 66 พรรษา 28 กรกฎาคม 2561 โดยมีนางสาวเมตตาสิญญบุตรในอำเภอบึงสามพันเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระรัตนตรัยจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 66 พรรษาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอบึงสามพันนายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีตำบลทรัพย์สมอทอดนายแพทย์สาโรจน์โพเชิดผู้อำนวยการโรงพยาบาลบึงสามพันข้าราชการทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนเข้าร่วมตักบาตรโดยพร้อมเพรียงกัน ที่วัดสระเกตอำเภอหล่มเก่าเนื่องในวันอาสาฬหบูชาบริเวณศาลาการประเรียนเต็มไปด้วยผู้คนที่เดินทางมาร่วมกันทำบุญที่วัดโดยมีหลวงพ่อพระครูอนุรักษ์พัชรธรรมเจ้าคณะตำบลหล่มเก่าเจ้าอาวาสวัดสระเกตเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ผู้ที่มามีหลายคณะทั้งพ่อค้าประชาชนนักเรียนโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่าโรงเรียนอนุบาลสุภาพพิทยาประชาชนในเขตเทศบาลนำผ้าป่าผ้าอาบน้ำฝนสังฆทานและที่ขาดไม่ได้คือเทียนจำนำพรรษาเพื่อให้ภิกษุสามเณรที่จำพรรษาจุดบูชาต่อหน้าพระประธานในพระอุโบสถการถวายเทียนพรรษานั้นเป็นโบราณประเพณีที่ทำสืบต่อกันมาเมื่อถึงฤดูเข้าพรรษาผู้ถวายย่อมได้อานิสงส์คือเกิดปัญญาชีวิตสว่างไสวรุ่งเรืองคลี่คลายปัญหาร้ายกลายเป็นดีเจริญไปด้วยมิตรบริวารเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาเมื่อจากโลกไปย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสวเมื่อลาลับโลกนี้ไปย่อมไปสู่สุคติสวรรค์และหากบารมีมากพอย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุคือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่นิพพาน ที่บริเวณหน้าที่ทำการสถานีตำรวจภูธรศรีเทพพันตำรวจเอกอาคมช้างแพรแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีเทพพร้อมข้าราชการตำรวจได้ตั้งแถวเคารพธงชาติและถวายคำสัตย์ปฏิญาณในพิธีถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินในการนี้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีเทพเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลจากนั้นลงนามถวายพระพรชัยมงคลและอ่านคำกราบบังคมทูลถวายพระพรพร้อมข้าราชการตำรวจกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2561 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าที่หาที่สุดมิได้ ได้เสียวตลอดทางกับถนนทางขึ้นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วซึ่งมีการยุบตัวและพังลงไปในหุบเขาเหลือเพียงเลนเดียวหวั่นเกรงว่ารถของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจะประสบกับอุบัติเหตุตกลงไปด้านล่างโดยถนนเส้นดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นถนนคอนกรีตแยกจากถนนสายพิษณุโลกหล่มสักขึ้นไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วโดยจุดบริเวณดังกล่าวเหลืออีกประมาณ 200-300 เมตรจะถึงหน้าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วซึ่งพบว่าช่องทางเดินรถฝั่งขวาดินได้สไลด์ลงไปด้านล่างจนทำให้พื้นถนนซีเมนต์พังลงไป1ช่องจราจรหรือใช้เพียงแค่1ช่องทางเท่านั้นรถไม่สามารถสวนทางกันได้ต้องรอให้ไปด้านละฝั่งทางนี้เทศบาลตำบลแคมป์สนได้นำป้ายข้อความถนนทรุดโปรดใช้ความระมัดระวังพร้อมกับนำถังขนาด200 ลิตรมากั้นไว้ชาวบ้านรายหนึ่งกล่าวว่าบริเวณดังกล่าวนั้นได้ทรุดลงมาหลายเดือนแล้วและเมื่อเวลาฝนตกน้ำก็จะไหลเซาะพังไปเรื่อยๆซึ่งหากทิ้งไว้โดยไม่มีการแก้ไขเกรงว่าถนนจะทรุดลงไปทั้งหมดและหากเกิดทรุดในขณะที่มีรถวิ่งผ่านก็อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียทางทรัพย์สินส่วนคนก็อาจจะได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็เป็นได้และนอกจากนั้นบางวันยังมีรถบรรทุกดินหินทรายและอุปกรณ์ก่อสร้างผ่านเส้นทางดังกล่าวจึงเกรงว่าจะยิ่งทำให้ถนนทรุดเร็วขึ้นดังนั้นจึงอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งซ่อมแซมแก้ไขและหาแนวทางในการป้องกันก่อนที่จะเกิดความเสียหายและสูญเสียไปมากกว่านี้ ที่ห้องประชุมกองร้อยทหารม้าบรรทุกยานเกราะที่ 1 กองพันทหารม้าที่ 18 กรมทหารม้าที่ 3 ค่ายพ่อขุนผาเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์โดยดร.เด่นณรงค์ธรรมา นายกสมาคมร่วมกับปกครองจังหวัดเพชรบูรณ์กองพลทหารม้าที่ 1 และคณะกรรมการบริหารสมาคมจัดอบรมพัฒนาศักยภาพกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลพรสรุ่นที่ 4 โดยมีนายอดิเทพกมลเวชปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมบรรยายพิเศษและก่อนการอบรมมีการมอบกิตติบัตรให้กับผู้ที่สอบได้คะแนนดีเยี่ยม 5 รางวัลและมอบเงินสวัสดิการให้กับผู้รับผลประโยชน์รายละ 184,770 บาทจำนวน 2 ราย ที่บริเวณสวนสาธารณะหนองนารีอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พลตรีจิรเดชกมลเพชรผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 1 นำกำลังพลของหน่วยทหารในพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสากว่า 1,000 คนช่วยกันกำจัดผักตบชวาจอกแหนและขุดลอกคูคลองให้สะอาดเพื่อเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอันเป็นการเจริญตามรอยเบื้องพระยุคลบาทและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 66 พรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2561 รวมทั้งเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล ด้านการกำจัดผักตบชวา โดยนำรถแบ็คโฮจากกองพันทหารช่างที่ 8 เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 มาขุดลอกคูคลองบริเวณที่ตื้นเขินและมีตะกอน รวมทั้งการจัดการขยะ การกำจัดวัชพืชและทำการลอกผักตบชวา และแหนที่ขึ้นอยู่หนาแน่น ภายในคลองกีดขวางทางเดินน้ำ เพื่อให้น้ำระบายได้สะดวก กรณีเกิดฝนตกหนัก และเป็นการช่วยลดปัญหาน้ำท่วมขังที่จะเกิดขึ้นในหน้าฝนนี้ พร้อมทั้งมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงาม ช่วยทำให้สวนสาธารณะหนองนารีคืนสู่ความใสสะอาด ปราศจากวัชพืช รวมทั้งจะมีแหล่งน้ำสำหรับสัตว์น้ำที่จะเกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ โดยผักตบชวาและแหนที่ทำการขุดลอกกว่า 100 ตัน บางส่วนนำไปใช้ประโยชน์เป็นปุ๋ยอินทรีย์สำหรับการเพาะปลูกต่อไป ที่หอประชุมวงศ์มณี โรงพยาบาลหล่มสัก เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2561 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการอบรมเชิงปฏิบัติการฟื้นฟูความรู้และทักษะอาสาสมัครฉุกเฉินทางการแพทย์รุ่นที่ 2 ซึ่งผู้ที่เข้ารับการอบรมเป็นตัวแทนจากมูลนิธิกู้ภัยต่างๆ และเจ้าหน้าที่อบต.ในเขตพื้นที่อำเภอหล่มสัก โดยมีนายพรสิทธิ์ ศรีสุข สาธารณสุขอำเภอหล่มสัก เป็นประธานปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการฟื้นฟูความรู้และทักษะอาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์ พร้อมทั้งมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้เข้าอบรมที่จบหลักสูตรในรุ่นที่ 2 เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในการทำงาน เพราะคนที่จะทำงานหน้าที่ตรงนี้ได้ต้องมีความเสียสละ โดยประธานในพิธีได้ขอให้ผู้เข้ารับการอบรมนำความรู้ที่ได้ไปใช้ และช่วยเหลือคนเจ็บป่วยในพื้นที่ของแต่ละคน ที่หอประชุมอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสมเจต เปลื้องนุช นายอำเภอศรีเทพ เป็นประธานพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 66 พรรษา และถวายสัตย์ปฏิญาณการเป็นข้าราชการที่ดี โดยประธานได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่ 10 และอ่านคำกราบบังคมทูลถวายพระพร พร้อมนำข้าราชการทุกภาคส่วน กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2561 เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าที่หาที่สุดมิได้ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาลของประเทศชาติ โดยมีพันตำรวจเอกอาคม ช้างพลายแก้ว พร้อมข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรศรีเทพ หัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา พ่อค้าประชาชนร่วมพิธีกว่า 500 คน
ที่เก็บของใหญ่ เก็บได้เรียบ ใส่ได้หมด จอดดับ บิดปุ๊บติดปั๊บกับ Stop Start System เท่ทุกช็อต ฮอตทุก way smart สบายสไตล์ดิจิทัล Yamaha QBix
คุณรู้ไหมว่า1 ใน 10 ของคนที่ตายจากโรคหัวใจมีสาเหตุจากบุหรี่ และการหายใจเอาควันบุหรี่ที่ผู้อื่นสูบทำให้เกิดเส้นเลือดสมองอุดตันและหัวใจวาย ถ้าคุณไม่รู้ก็ไม่แปลก คนสูบบุหรี่นับล้านคนไม่รู้ว่าการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของโรคหัวใจ แต่ตอนนี้คุณรู้แล้ว ปกป้องหัวใจคุณไม่สูบบุหรี่
ไข้เลือดออก อาการเป็นยังไงนะ
ชวบดูง่ายๆเลย3วิธีสังเกตโรคไข้เลือดออก
โห นี่เธอรู้ด้วยเหรอ
แน่นอนสิ คนยุคใหม่ต้องใส่ใจสุขภาพ
ว้าว
ต้องเริ่มระวังเมื่อมีไข้สูงเกิน 39 องศาติดต่อกันเกิน 2 วัน จะมีอาการปวดเนื้อ ปวดตัว ปวดตามากกว่าปกติ อีกอาการที่เห็นได้ชัดเลยคือ บนร่างกายจะมีจุดเลือดออกตามผิวหนัง
ว้าย ฉันไม่ได้เป็นไข้เลือดออกนะ
ฉันแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ
จะว่าไป มันก็ดูไม่ยากเลยนะ
ใช่แล้ว ไข้เลือดออก รู้ก่อนป้องกันก่อนก็ปลอดภัย
งั้นมาดูแลสุขภาพกันเถอะพวกเรา
ถ้าเพื่อนๆพบอาการเหล่านี้อย่าซื้อยาไปรับประทานเอง ให้รีบไปหาหมอทันทีเลยนะ